สวัสดีครับผม Kuuhaku นะครับ คลิปนี้เป็นรีวิวแยกของ Infinity V2 นะครับ ภายในคลิปเนี่ยจะมีเนื้อหาเปรียบเทียบของ 3 แผ่นรองเมาส์จาก Odin ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครดูคลิปนั้นไปแล้วเนี่ยสามารถกอข้ามตรงส่วนนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเปรียบเทียบ 3 แผ่นรองเมาส์เนี่ยสามารถดูตั้งแต่เริ่มคลิปได้เลยนะครับ ตัว Infinity V2 เนี่ยเป็นแผ่นรองเมาส์แบบ uncoat แผ่นรองเมาส์ uncoat คืออะไร มันคือแผ่นรองเมาส์ที่ไม่มีสารเคลือบผิวนะครับทำให้เวลาใช้ไปนานๆเนี่ยความเร็วของแผ่นรองเมาส์เนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนแปลงเร็วเหมือนกับแผ่นที่มีสารเคลือบผิวนะครับ เอาง่ายๆก็คือวัสดุทุกชนิดอ่ะมันสึกหรอได้หมดนะครับ แต่ว่าแผ่นที่ไม่เคลือบแบบนี้เนี่ยมันจะสึกหรอช้ากว่ามากๆนะครับ นอกจากนี้มันก็ยังเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ความชื้นแล้วก็อุณหภูมิห้องเนี่ยมีผลต่อความเร็วน้อยมากๆเลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นแผ่นที่แบบเคลือบผิวมาเนี่ยแค่เราปิดแอร์กับเปิดแอร์เนี่ยมันก็ส่งผลต่อความเร็วของแผ่นรองเมาส์แบบเยอะมากๆแล้วครับ ขนาดของแผ่นรองเมาส์นะครับมีขนาดที่ 420 คูณ 490 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนความหนาของแผ่นรองเมาส์เนี่ยจะอยู่ที่ 3 มิลลิเมตรนะครับ เรื่องการเย็บขอบเนี่ยมีการเย็บขอบที่เป็นแบบ low profile นะครับ ผมแทบไม่รู้สึกว่ามันขูดผิวหรือว่ามันนูนจนเรารู้สึกได้เลยนะครับ รู้สึกว่ามันแทบจะเป็นความสูงเดียวกับแผ่นรองเมาส์เลยอะครับ หลังจากที่ใช้มา 1 เดือนเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาเรื่องขาดหรือว่ายุ่ยอะไรพวกนั้นเลยนะครับ พื้นใต้แผ่นรองเมาส์นะครับ ผมลองออกแรงเพื่อขยับต้องใช้แรงมากๆเลยนะครับ ถึงจะขยับ แต่ว่าปกติเราเนี่ยสะบัดเมาส์เนี่ยมันไม่มีทางแรงขนาดนั้นอยู่แล้วครับ เพราะงั้นมันไม่ขยับแน่นอนครับ ถ้าเทียบกับ Aqua Control 2 ที่ผมเคยใช้มาเนี่ย ตัวพื้นใต้แผ่นรองเมาส์ของ Odin น่ะมันดีกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะว่า Aqua Control 2 ที่ผมใช้มาเนี่ยผมต้องขยับแผ่นรองเมาส์ทุกเกมเลยครับ เวลาที่เราสะบัดเมาส์แรงๆเนี่ยมันก็มีอาการขยับบ้างครับ แต่ว่าของ Odin น่ะไม่เป็นเลยครับ มาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนน่าจะสนใจกันเยอะที่สุดนะครับ ความเร็วแล้วก็พื้นผิวของแผ่นรองเมาส์นะครับ มันแบบว่าทั้งเร็วทั้งมีพื้นผิวคล้ายกับ Aqua Control 2 ที่ผมเคยใช้อะครับ ผมแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรกับแผ่นนี้เลย แผ่นนี้สำหรับผมคือมันสะบัดง่าย อยากหยุดเมาส์มันก็มีแรงเสียดทานให้มานะครับทำให้มันหยุดง่าย เป็นแผ่นที่แบบมีความสามารถเด่นไปหมดอะครับสะบัดก็ได้ อยากหยุดเมาส์ก็ได้ micro adjustment ที่แบบขยับเมาส์ทีละนิดอย่างเงี้ยก็ทำได้หมดเลยครับ แต่ว่าด้วยความที่พื้นผิวมันค่อนข้างหยาบอะครับทำให้การ tracking เนี่ยมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แต่ว่าไอเกมที่ผมเล่นเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ผมเลยยกให้ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องปรับตัวเยอะเลย แล้วก็ชอบความเร็วแล้วก็พื้นผิวประมาณนี้อยู่แล้วครับ ตัว Infinity V2 นะครับได้รับการปรับปรุงเรื่องการเย็บขอบนะครับที่มันดีขึ้นแล้วก็ต่ำมากกว่าเดิมนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวรุ่นแรกนะ แล้วก็มีการควบคุมคุณภาพที่สูงขึ้นนะครับ จะมีพื้นผิวที่มีความทนทานมากกว่าเดิมด้วยนะครับ โดยในรุ่นที่มันมีสีเนี่ยยกเว้นสีดำนะครับ จะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างเรียบเนียนนะครับ smooth แล้วก็มีความเร็วที่เพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวสีดำหรือว่าตัว Nova Black นะครับ แต่ว่าถ้าที่ผมใช้มานะครับ ผมยังไม่เคยใช้ตัว Nova Black นะครับ ส่วนตัวผมก็คิดว่าสีแดงที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันก็ค่อนข้างสากอยู่แล้วนะครับ จากข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวสีดำหรือว่าตัว Nova Black เนี่ยมันก็สากกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Odin Infinity V2 เนี่ยเรียกว่า the best budget hybrid gaming mousepad นะครับ ใกล้เคียงกับ Artisan Hyens มากๆนะครับ แล้วก็ถูกขายหมดทุกครั้งในทันทีที่เว็บไซต์ Odin Gaming นะครับ ในประเทศสหรัฐอเมริกานะ ซึ่ง จะขายหมดภายใน 4 วันทุกครั้งที่มีการ restock นะครับ แล้วก็ยังเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ขายดีที่สุดในเว็บไซต์ Mac Gaming นะครับ ประจำปี 2021 ถึง 2022 นะ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือสำหรับทุกคนที่ติดตามสินค้าจากทาง MyMod อยู่แล้วครับ แล้วก็เคยซื้อมาบ้างแล้ว ผมคิดว่าน่าจะมีคนเคยซื้อแผ่นรองเมาส์ของ X-Ray Pad อยู่นะครับ เป็นรุ่น Aqua Control 2 Black อะครับ ซึ่งผมคิดว่าพื้นผิวของ 2 ตัวเนี้ยคล้ายกันมากๆเลยครับ ถ้าใครมีตัว Aqua Control 2 Black อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่างของพื้นผิวอะครับ เพราะว่าตัวความเร็วกับตัวพื้นผิวเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายกันมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่ตัว Infinity V2 เนี่ยให้มาดีกว่า Aqua Control 2 Black นะครับ ก็คือขนาดของแผ่นรองเมาส์นะครับที่มีขนาดใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าของ X-Ray Pad เนี่ยมันมีขนาดที่เล็กไปหน่อยนะครับ Odin เนี่ยก็ทำตรงจุดนี้ออกมาได้ดีกว่านะครับ อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือตัวพื้นใต้แผ่นรองเมาส์อะครับของ Aqua Control เนี่ยทั้ง Black ทั้ง White ทั้ง Sakura เนี่ยครับคือผมใช้มาแล้วมันค่อนข้างที่จะขยับง่ายอะครับแบบว่าเวลาที่สะบัดแรงๆ หรือว่าขยับเมาส์แรงๆเนี่ยตัวแผ่นรองเมาส์เนี่ยมันจะขยับบ่อยนะครับแต่ว่าตัวของ Odin เนี่ยมันไม่ค่อยมีการขยับเลยครับอย่างที่ test ให้ดูในคลิปนี้เลยนะซึ่งถ้าถามผมว่าซื้อตัวไหนดีระหว่าง Aqua Control 2 Black กับ Infinity V2 เนี่ยผมแนะนำว่าเป็นตัว Infinity ดีกว่าครับ เพราะว่าราคามันก็เท่ากันนะ แต่ว่าตัวนี้ได้แผ่นรองเมาส์ที่มีคุณภาพดีกว่า แล้วก็มีพื้นผิวที่เหมือนกันด้วยนะครับแต่ในกรณีที่ทุกคนมี Aqua Control 2 Black อยู่แล้วเนี่ยแล้วอยากได้แผ่นรองเมาส์ใหม่ที่พื้นผิวเนี่ยให้ความรู้สึกแตกต่างกันเมื่อซื้อไปใช้ใหม่เนี่ยนะครับไม่ต้องซื้อตัวนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่าพื้นผิวเนี่ยมันเหมือนกันเลยครับแค่มีคุณภาพเรื่องอื่นๆที่ดีกว่าเฉยๆนะครับ